สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเชฟบุ๊ค
กุ๊กอาร์ตรายการประลองอาหารของสองเชฟกุ๊ก
ที่สนุกจนขนลุกซู่ไปทั้งตัว
ทุกวันเสาร์สิบโมงเช้าทาง
Green Channel
เอาละครับผู้โกะครับวันนี้มาพูดถึงแขกรับเชิญสักนิดหนึ่ง
แน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราวันนี้ต้องบอกเลยว่าถูกอกถูกใจบุโกะมากเพราะเขาทั้งหล่อขาวจมูกโด่งน่ากินพูดแล้วทำไมรู้มะ
โอ้โห โอ้โห ทำไมฮะ
อยากนอนเลย
เดี๋ยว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 อย่าขนาดนั้นอย่าถึงขนาดนั้นเลยแต่คืออย่างที่บุโกะว่าเนี่ยคือเป็นของเรื่องจริงนะ
อ้าว ฮะ พูดจริง
เออผิวพรรณนี่ดีแล้วก็เป็นลูกครึ่งเวียดนาม
อืม
เรียนจบออสเตรเลีย
เอางี้พูดแล้วก็หิวท้องร้องกุ๊กกุ๊กละ
ครับผม
งานนะเดี๋ยวเราไปดูช่วงแรกของเราดีกว่าช่วงแขกคู่ครัว
แขกคู่ครัว โอ้โห
ช่วงแขกคู่ครัว แขกคู่ครัวของเราในวันนี้ พบกับนักร้องหนุ่มผิวขาวที่ได้รับฉายาอย่างแวมไพร์หนุ่มหน้าหล่อจากจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีแฟนคลับมากมาย ใช่แล้วครับ แขกคู่ครัวของเราในวันนี้ก็คือ เต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอ หรือเต๋า เอ เอฟ นั่นเองครับ
สวัสดีครับผมเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับวันนี้เชฟพี่บุ๊กแล้วก็กุ๊กพี่อาร์ตนะครับชวนเต๋ามาชิมอาหารทั้งสองเมนูของเขานะครับก็จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะมาถึงช่วงแขกคู่ครัวครับและก็พร้อมแล้วด้วยสำหรับแขกรับเชิญของเรานะฮะเต๋าเศรษฐพงศ์
ค่ะ เย
สวัสดี
้สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ั
ค่ะสวัสดีค่ะแต่ก่อน
บสวัสดีครับ
ไอ
อื่นให้น้องแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะคะเชิญเลยค่ะ
อ่า ได้ครับผมผมเต๋านะครับเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับมาจากบ้าน เอ เอฟ นั่นเองครับผม
เอฟที่
เอ เอฟ แปด ครับเอ
เอ เอฟแปด
เอฟ รุ่นที่แปดใช่ครับ
นี่สมัยก่อนตอนนี้อยู่ในบ้านเขาขึ้นกับคชานะตอนนี้ยังสนิทอยู่ป่ะ
ยังสนิทอยู่ครับยังสนิทอยู่ฮะ
เอ
เดี๋ยวก่อนให้เห็นคู่นี้นี่คือแบบมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันมานาน
อ เออเป็นคู่จิ้นหรือเปล่าอยากรู้อ่ะ
มันอะไรยังไงฮะเออ
ใช่เป็นคู่จิ้นเป็นคู่จิ้นกันในบ้านแล้วก็
เออคู่จิ้น อืม
ก็สนิทกันตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วก็ออกมาก็ยังทำงานด้วยกันมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันมีคอนเสิร์ตด้วยกันสองคอนเสิร์ต
อืม ค่ะ
ฮะฮะ
ก็คือมีตั้งแต่ปีแรกที่ออกมาก็มีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับปีที่สองก็มีคอนเสิร์ตแล้วก็มีคอนเสิร์ตสามคนกับเฟรมน้องเฟรมเข้ามาด้วยอีกอะไรเงี้ยทำให้ทำให้แบบว่า
อ๋อ
ใกล้ชิดกันเจอกันตลอด
ยังยังสนิทยังทำงานเจอกันตลอดแล้วก็ยังมีเตะฟุตบอลด้วยกันด้วย
กินกินไหมฮะกินกิน
กินอะไรฮะ
กินกินข้าวไปกิน
กินกิน
กินอ๋อกินข้าวนานๆทีนานๆที
ข้าวกันบ้างไหมเนี่ย อ๋อนานๆทีนานๆ
เออ
ใช่ใช่
ทีเออ
กินข้าวนานๆทีเนาะเอออีอาร์ต
น่านานๆที
กินทุกวันกินทุกวัน
กินกินทุกวัน
อ่ะถ้าเกิดมีคู่จิ้นในวงการกันไปแล้ว
อ่า
นะ
ตัวจริงๆเนี่ยเรามีแบบว่าเออเอ
มีสาวหรือยังมีสาวในดวงใจหรือยัง
อเออ
ไอ้อะไอ้อะ
เออถามหน่อยอยากรู้
ตรงๆเลยตรงๆตรงๆตรง
มีมี มีมีคุยอยู่ครับมีคุยอยู่ครับ
ฮะ
มีคุยอยู่มีเนี่ย
ครับผม
นี่นี่บอก
บอกสิว่าเป็นพี่อ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่บอกรายการเรารายการแรกปะเนี่ย
ไม่ครับบอกมานานแล้วครับ
อ๋อ อ่านข้ามไปเลยนี่ไปข้ามไปเลย
จริงๆแล้วเป็นคนชอบสเปคยังไงคะ
สเปคยังไงนะครับจริงๆผมชอบคนที่ยิ้มสวยนะ ยิ้มสวยยิ้มสวยแบบยิ้มเห็นฟันเงี้ยยิ้มมีเสน่ห์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือไม่ได้มีสเปคอะไรมากมายแค่คุยคุย
ขอแค่ยิ้มสวย
คุยกับเรารู้เรื่องไม่แต่ผมมองแวบแรกไงแบบเฮ้ยยิ้มสวยคนนี้ก็จะแบบเฮ้ย จะมองจะมองก่อนอะไรเงี้ย
ดีจังเลยสเปคง่ายๆเลยเนาะยิ้มสวย
อ๋อ เออ คือถ้าเป็นอ่ะอย่างผู้ชายทั่วไปก็ต้องอาจจะมองอาจจะผมมองขาก่อน
อ่าเพราะว่า
ขาสวยเงี้ยมันก็แบบไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
สวยนี่ต้องแบบไหนพี่
เธอไปมองเวลาหิวกินตรงขาหรือไงคะ
เรียวๆค่อยๆเริ่มค่อยๆแทงขึ้นมาอย่างเงี้ยเออ
โอ้ เอ อนะคะก็ชอบคนที่ยิ้มสวยคุยคุยด้วยแล้วมีความสุข
ครับใช่ครับใช่ครับ
เนาะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะ
ครับ
อ่ะแล้วปกติเวลาที่เจอสาวเนี่ย
อืม
สมมติเขายิ้มสวยมากเลยเราจะเข้าไปจีบเขาหรือว่าเราจะร้อยเขาเข้ามาจีบฮะ
ผมรอรอก่อนรอก่อนไม่ยังไม่กล้า
นี่แต่ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่กล้านะเขาไม่หน้าด้านนะทุกคนนะ
อ๋อเหรอ
เข้าใจมา
หลา หลาไม่ได้เข้าทุกคนใช่ไหม
อ่า
แล้วเราก็สูว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราชอบจริงๆเรามีวิธีการจีบสาวยังไงบ้าง
ครับ ถ้าวิธีการจีบสาวใช่ไหมครับที่ผ่านมาก็แบบให้เพื่อนไปส่งตัวแทนเพื่อนไปก่อน
โอ้ส่งไปเพื่อนไปก่อน
ให้เพื่อนไปลองก่อนอะไรเงี้ย
ส่งประชาไป
ส่งอ่าสั่งประชาไป
อ่า
ส่งเฟรมไปอะไรเงี้ย
เออ เออถ้าเพื่อนโดนด่ามาเราก็สบายตัวเราก็
อะไรเงี้ย ก็
ใช่
ไม่โดนด่าเออ
ไม่โดน
เออดีดี
ดีเป็นคนดีเนาะ
<laughs> น่าครับ
save save ตัวเอง
ให้เพื่อนก่อนเออ
อ่า
ใช่
ก่อนนะคะ
เข้าเพื่อนแทนนะฮะ
อืม
นะครับก็เห็นเขาบอกว่าผู้ชมบอกว่าหน้าตาหล่ออย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นคนกรุงเทพอะฮะ
ครับผม
กรุงเทพเหรอ
ไม่ใช่ครับ
จริงเหรอ
<laughs> คนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
อีหลีครับเบาอีหลี
โอ้ยเป็นคนว่าวอีหลี
<laughs> ไม่ใช่กาฬสินธุ์
ว่าวอีหลีเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่
พูดดีพูดพูด
ว่าอีหลีแปลว่าพูดพูดจริงๆนะพูดจริงๆ
พูดจริงๆอุ้ยตายละถามหน่อยสิเป็นคนเป็นคนคนอีสานโดยแท้เลยหรือเปล่าคะหรือยังไง
จริงๆแล้วเกิดที่กาฬสินธุ์ครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยมีเชื้อเวียดนาม
ค่ะ เออหรือว่าผิวดี
แล้วก็คุณแม่ก็มีเชื้อจีนแล้วก็เชื้อไทยครับ
โอ้โหผสมผสานเนาะหลายเซี่ยวเหลือเกินออกมากลมกล่อมมากเลยอ่ะนะคะ
แบบลูกเสี้ยว
ดูน่าทานนะครับ
เออดูแบบแบบทานที่ทานได้เลย
นี่ อย่างที่ผู้โกะว่านี่ไงคือถึงแม้จะเป็นคนกาฬสินธุ์หน้าตาดูแบบว่า
อินเตอร์
อินเตอร์ เรียนจบนี่ไม่ได้เรียนจบที่กรุงเทพนะฮะ
เรียนจบที่ไหนคะ
ครับ
เรียนจบที่กาฬสินธุ์
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
ไม่ใช่ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อาร์ตมึงออกไปข้างนอก
อย่าไล่กันอย่าอย่าเพิ่งไล่
อ่า
นี่จบที่ไหนมาเครดิตของเรานี่เอาซะหน่อย
จบที่ กาฬสินธุ์ครับ
อ้าว
เออ
แล้วก็ไปต่อที่ออสเตรเลียครับ
อ่า
นี่
ไม่ธรรมดาเขาไป
นี่ฮะ
international นะเออไปจบอยู่ที่อยู่ที่ออสเตรเลียกี่ปีคะ
เอ อเนี่ย
ไปอยู่ที่ออสเตรเลียสองปีครับผมไปเรียนภาษาก่อนหนึ่งปีแล้วก็เรียนต่อ
เออ เออ
diploma อีกหนึ่งปีครับ
ไปเรียนภาษากาฬสินธุ์ที่นู่นนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษนะ
รีบ
ก็คือตอนอยู่กาฬสินธุ์
อาร์ตอยากกินอะไรก็ไปกินไป
ตอนอยู่กาฬสินธุ์พูดอีสานอย่างเดียวป้าเลยบอกอยากให้พูดภาษาอังกฤษบ้างอะไรก็เลยส่งไปเรียน
เออ อืม
อ๋อ
อืม
ครับ
เรียน
สองปี
สองปี
ครับผมก็กว่าจะจบ
เอ้ยโอเคสองปีก็แป๊บเดียวโชว์สำเนียงอังกฤษหน่อยไหมฮะ
<laughs> ก็โอเค ครับ
เออทักทายของกับเราหน่อยสิคะ
ฮัลโหลไฮฮอยอะไรเงี้ยเออ
ทักทักทายเพื่อนๆที่อยู่ที่ออสเตรเลียกำลังดู
เฮ้
อ่า
ผ่านของเราอยู่
นะฮะ Hello Sydney บ่สบายดีบ่ Hello Sydney บ่สบายดีบ่
ขอบคุณมากเลยสบายดีบอกนะคะ
เขาแกล้งจ เขาได้อยู่เออนะฮะ
อืม นี่คนมากส่วนมากคนไทยเด็กไทยเนี่ยที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาก็จะต้องแบบอยู่เองทำอาหารเองทานเองอยู่ที่นู่นเนี่ยชอบทำเมนูอาหารอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
อยู่ที่นู่นนะครับเอาเมนูง่ายๆคือแบบจะเป็นพวกกะเพราผัดกะเพราง่ายสุดแหละ
โอ้ฝรั่งเขาชอบกินไหมผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา ฝรั่งชอบกินนะครับแต่ฝรั่งจะไม่รู้ว่าใบกะเพราคืออะไร
เออ
พวกผมก็หลอกเอาใบโหระพามาผัดอ่ะนี่บาซิล
เออบ
<laughs> เราผัดใบกะเพรา
เออ
<laughs> ไม่ไม่
ให้ให้นางใส่ให้นางดูเออ
อ่าเนี่ยกะเพรา อ่าเป็นเป็นเพราะใบกะเพราหายากที่นู่น
มันก็ไม่มี
ก็ใช้โหระพาแทน
ใช่ก็
โอ้
กับต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำผัดไทยแกงเขียวหวานเนี่ยฝรั่งชอบมาก
นี่ทำเป็นหมดเลยเหรอฮะ
ครับต้องต้องทำเพราะเพื่อนอยากกิน
โอ้โหเห็นไหมไม่
ก็เลย
อ๋อคืออยู่ที่นู่นเป็นพ่อครัวให้ด้วย
ธรรมดา
ใช่เพราะว่าเพื่อนเพื่อนก็จะผัดกันทำอาหารเพื่อนเป็นคนเกาหลีเป็นคนบราซิลชิลีอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นการแชร์กันไงเขาจะมีอย่างเงี้ยที่น้องบุโกะไปอยู่ที่อเมริกานะเขาก็จะเป็นวันนี้แต่บ้านเกาหลีทำอาหารเกาหลีสลับอีกอาทิตย์หนึงเป็นบ้านไทยก็ทำอาหารไทย
แชร์กัน อืม
เวลาเขาทานฝีมือเต๋าแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ ส่วนใหญ่จะทำให้คนเกาหลีกินบ่อยเพื่อนเกาหลีเยอะแล้วก็เขาจะชอบต้มยำไก่
เออ ต้มยำไก่เนาะ
ต้มยำไก่
เจอหน้าผมถามเลยต้มยำต้มยำเต๋าเต๋าต้มยำไก่อยากกินอะไรเงี้ย
เอออยากกินต้มยำไก่
เป็นคนแซ่บมาเนาะ
<laughs> อยากกินต้มยำไก่
ก็พูดง่ายๆว่าเราเป็นคนที่ทำต้มยำไก่คืออร่อยมากขึ้นชื่อสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกทานแล้วชอบมาก
ผมคิดว่าเมืองนอกชอบแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะ
เอาถ้าเกิด
คนไทยชอบหรือเปล่า
คือที่อย่างเอเชียด้วยกันเนี่ยกินต้มยำไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วพวก
ครับ
ที่ยุโรปฝรั่งเนี่ยกินต้มยำเขากินได้ไหมอ่ะ
ฝรั่งพวก
หอฝรั่งกินได้แต่ว่าใส่พริกไม่กี่เม็ดนิดเดียวนิด
นิดเดียว
อ๋อจืดๆหน่อยเนาะ
เดียวครับใช่ครับใช่จืดๆหน่อย
ก็ชอบอาหารแนวแบบสดๆแบบน้ำแกงแบบไทยบ้านเขามีซุปอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ กับแกงเขียวหวานไก่ก็ก็อร่อยผมทำอร่อยอยู่
โอ้โห
โอ้โหคุณฮะคุณมาโบใหญ่ในรายการทำไมฮะคุณจะมามั่นใจนะฮะเออ
เออกับแกงเขียวหวานผมก็ทำอร่อยอยู่
เออเออเอออ่าถ้าเกิดอยู่ที่นู่นหรือว่าอยู่ที่บ้านก็ได้ทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทานบ้างไหมให้ใครทานบ้างไหม
ครับ ก็จะ ที่บ้านจะเป็นไข่เจียวใส่พริก
เออเป็นเมนูเด็ดเหรอ
เมนูเด็ดแล้วก็ที่บ้านจะชอบน้องๆจะชอบเพราะที่บ้านจะมีน้องชายด้วยน้องชายก็จะทำกับข้าวเหมือนกัน
อ๋อชอบกับข้าวเหมือนกัน
ก็ให้น้องชายไปทำผัดกะเพรามาน้องสาวก็ ทำอย่างอื่นมาอะไรเงี้ยเราก็
ส่วนเราก็ไปทำไข่เจียวใส่พริก
ไข่เจียวใส่พริกง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
ก็คือแชร์กันช่วยๆกัน
แต่ก็ที่บ้านทำกับข้าวกันกินอยู่แล้วครับที่บ้านไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกไปซื้อข้าวข้างนอกเท่าไหร่
โอ้ดีเนาะ
เออดีดีเออ
ครับ
เพราะมีดาราบางคนนะอย่างโบ๊ทเดอะเยอะรู้ไหมเธอบ้านเขาไม่มีครัวนะ
จริงเหรอ
อืม
จริงไม่มีครัวมาตั้งแต่เด็กๆซื้อข้างนอกมากิน
เออแต่
นะ
อืม
มันก็ง่ายดีไงสมัยนี้คือบางทีไม่มีเวลาที่จะแบบกลับมาแล้วมานั่งทอดคงทอดไข่
อืม อ่า
อ่าประหยัดเวลา
ใช่ไหมก็ซื้อกินซื้อกินง่ายสุดแล้วตอนนี้
ซื้อกินอ่ะครับ
ใช่ครับผม
อืม แล้วถ้าสมมติว่าต้องทำอาหารให้คนพิเศษทานจะเลือกทำเมนูไหนคะ
ฮะ โอ้โหถ้าคนพิเศษทานก็ต้องเมนู เมนูตามใจเขาเลยครับเขาอยากกินอะไรก็ทำให้ทาน
อะอย่างทำให้คชาทานเนี่ย
ให้กระชานะฮะ
อืม
กระชานี่ไม่กินเนื้อ
เออ
นับถือเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
นะฮะเราก็จะไม่ไม่เน้นเนื้อ
เออ แต่จะกินพวกเขียดพวกอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณฮะเขาไม่ได้เขาไม่ได้คนป่าครับผม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
กบทอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับก็ผมเคยทำนะตอนอยู่ในบ้านเอฟอุปกรณ์จะไม่ค่อยมีเยอะ
ค่ะ
ก็จะมีไข่ไข่ ทำไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นเขาชอบมะ
ครับ
เขาก็บอกว่าอร่อยดีอร่อยดีเพราะว่า
เออแสดงว่าทำกับข้าวเก่งอยู่แล้ว
ทำไข่นะไข่
เขา
ไข่ตุ๋นเอาไข่มาทำไข่ตุ๋นเออไข่ไก
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นไข่ไก่ไข่ไก่นะครับตุ๋นแล้วก็เข้าไมโคร่เวฟอะไรอย่างนี้
อ๋อคือเอาง่ายๆแต่มันก็ทานได้
นะฮะ ง่ายๆแต่ว่าก็ทานได้มีประโยชน์ครับ
เออนี่นะฮะ
และจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเต๋าเต๋าเป็นคนที่ชอบทำอาหารแบบแนวไหนมากที่สุดคะ
เออ
อาหารไทยนี่แหละครับอาหารไทยผมว่ามันมันผมชอบรสชาติของอาหารไทยเพราะผมชอบทานเผ็ดชอบทานมีรสชาติเค็มด้วยอะไรเงี้ย
อืม เออ อืม
ก็อาหารไทยน่าจะ work ที่สุดแล้วสำหรับผม
เมนูของหวานที่ชอบที่สุดคืออะไรคะ
โอ้ข้าวเหนียวสังขยาครับ
อุ้ยวันนี้พี่ซื้อมากินหรือพี่เอาให้กินอร่อยนะ
ส่วนใหญ่เน้นไปทางข้าวเหนียวเนาะแต่แปลกตรงที่ว่าคือหลายๆคนบอกบอกว่ากินข้าวเหนียวเนี่ยดั้งจะหาย
ข้าวเหนียวสังขยา
เออ
ข้าวเหนียวมะม่วง
นี่ดั้งดั้งโด่งเชียว
ผมว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวคนอีสานไม่เกี่ยว
ดูอย่างอานี่ไม่เคยกินข้าวเหนียวเลยดั้งแนบมาก
คุณฮะคุณด่าทั้งตระกูลเลยนะครับ
ฉันไม่ได้ด่าทั้งตระกูลฉันบอก
สีพันอยู่นะครับ
ฉันบอกว่าอาร์ตอาร์ตอาร์ต
สีพันแบนกว่าผมอีกครับผม
แต่ฉันด่าอาร์ต คุณฉันต้องยอมรับฉันก็ไม่ได้ทำฉันก็ยังโหน่งได้
ไม่ได้ทำนะฮะ
หมอทำให้
นี่ไง
เออ
แล้วนี่หมอไหนทำอ่ะ
ไม่ทำใช่แต่ที่นี่นี่อ่ะแล้วทำไมถึงชอบข้าวเหนียวข้าวเหนียวเยอะที่ชอบข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวสังขยาอย่างนี้ชอบมาก
เพราะว่าตอนเด็กๆป้าจะชอบไปตลาดแล้วซื้อมาให้ทานก็จะมีข้าวเหนียวสังขยาเป็นแบบข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
ก็จะชอบทานแล้วก็แบบเฮ้ยมาแล้วเห็นใบตองห่อแล้วต้องรีบแกะกินเลยอะไรเงี้ยฮะก็คือแบบเป็นชอบรสชาติของ
อ่ะถ้าให้เปรียบเทียบตัวเองนะคะกับอาหารหนึ่งอย่างคิดว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเมนูอาหารอะไรคะเต๋า
ต้มแซ่บกระดูกหมูครับ
ว้าว กระดูกอ่อนเนาะ
กระดูกอ่อน
แซ่บๆอย่างเงี้ย
ต้มแซ่บฮะแล้วก็
เป็นคนแซ่บๆอะเนาะ
เออ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
เวลาเคี้ยวเวลาเคี้ยวจะได้กรุบกรับกรุบกรับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นั่งนั่งข้างเลยนะ
โอ้ดีดีเนาะ
ลองลองลองเคี้ยวพี่ผมนะฮะ
ครับผม
ของฉันเคี้ยวยาก กระดูกใหญ่ เปลี่ยนให้ฉันไปเคี้ยวหน่อยได้ไหมคะ
คือแสดงว่าตัวเองเป็นคนที่ซนเหมือนกันดูเหมือนจะเรียบร้อยแต่คืออาจจะแบบ ขี้เล่น
ซน ซนครับซนตอนเด็กซนมากนะฮะมีสามขวัญในพี่บนหัว
อ๋อเป็นคนโซน
จริงซนซนเล่นอะไรนี่แบบถลอกปอกเปิกหมด
อืม
หน้าทิ่มไปโดนเย็บก้นเข็มหนึ่งอะไรเงี้ย
โดนอะไรนะฮะ
เย็บที่ก้นเข็มหนึ่งแล้วกรรไกรเสียบก้นอย่างเงี้ย
เย็บก้น เย็บเย็บ
อ๋อครับครับครับ
เออ
แบบเฟี้ยวมากอะไรเงี้ยคือมึนๆอ่ะพี่
เออ
อะไรพวกอะไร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  ก็ยังไม่มีอะไรเลย
พูดต่อไม่ได้เลยนะคะอ่ะอีกอย่างหนึ่งถ้าให้เปรียบเทียบสำหรับเราสองคนบุ๊คโกะกับอาร์ตนี่นะคะเปรียบเทียบเป็นเอ่อเมนูอาหาร
ครับ
เอาพี่ปุ๊กโกะก่อน
เออ
พี่บุโกะเหรอครับผมโอ้โห
เออ เออ
ผมพี่บุโกะเนี่ยต้มยำไก่บ้านแล้วกัน
ต้มยำเหนียวเหนียวนิดนิดน่ากินเออ
นะหอมหอมชอบเคี้ยว
บ้านๆหอมๆแซ่บๆเออเอาอาร์ตเป็นอะไรดีคะอาร์ตเป็น
นะครับ เป็นต้มยำพวงไข่ครับผม
เออพวงไข่ไก่เนี่ย
พวงไข่ไก่อร่อยมาก
เออมันไก่มันจะมีพวงไข่อยู่
จริง พวงไข่
มันเป็นขืนเครื่องในเลยอาร์ตเราไปหากินดู
พี่เคยกินไข่หางหังไหม
ฮะ
ไข่หางหัง
อ๋ออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไข่หังหังคืออะไรอ่ะ
คือไก่ที่เกือบจะเป็นตัวแต่ว่า
ไข่ข้าวว่าเราเรียกว่าไข่ข้าวอาร์ต
ไข่ข้าวอ๋อแต่บ้านผมเรียกไข่หางหัง
เออเออนั่นแหละ
เอาเมนูนั้นก็ได้พี่
เป็นต้มยำไข่ข้าว
<laughs> โอเค
เอ อ
ต้มยำไข่ข้าวทำไมถึงให้พี่เป็นเมนูนี้ฮะ
ตอนแรกจะให้เอาเป็นไข่ครับเน้นไข่
เน้นไข่
อ๋อ
ใช่
เพราะหน้าเหมือนไข่เลย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเน้นไข่เท่าไหร่ฮะ
<laughs> เน้น
ต้มยำหอยหลอด
อ๋อ หอยแครงลวกนี้เออ
เออ
ชอบกินอาหาร
เลือดสดๆเนาะอืม
สดชอบอร่อย
อาหารทะเล คาวๆหน่อยอย่างเงี้ย
เออ ขออนุญาตไปก่อนได้ไหมครับ อยู่ต่อไม่ไหวจริงๆค่ะ
อ่ะ
เออ
โอเค นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องลงมือทำอาหารกันละ
อืม ใช่
พิธีกรทั้งสองคนจะต้องทำอาหารให้แขกรับเชิญรับประทานคนละหนึ่งเมนู จากนั้นแขกรับเชิญจะตัดสินใจเลือกเมนูที่ตัวเองชอบมากที่สุด โดยที่ไม่รู้ว่าในแต่ละเมนูพิธีกรคนไหนเป็นคนทำ เมนูที่ไม่ถูกแขกรับเชิญเลือก จะถือว่าพิธีกรที่เป็นคนทำแพ้ และพิธีกรคนนั้นจะต้องถูกทำโทษ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวัตถุดิบหลักประจำวันนี้จะเป็นอะไร
สตอเปิดเมนูหลักที่เขาเป็นอะไร
โว้ว
เส้นใหญ่ครับ
เส้นใหญ
เอ่อเส้นใหญ
ผม
อ่า
่
และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือเส้นใหญ่นั่นเองก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นั้นทำมาจากแป้งข้าวเจ้ามีความบางนิ่มและมันจากน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะพร้าวที่ใส่เพื่อไม่ให้เส้นติดกันจนเกินไปขนาดของเส้นขึ้นอยู่กับวิธีการปรุงอาหารหากนำมาผัดเส้นจะใหญ่กว่าปกติหากเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำจะมีขนาดที่เล็กกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เลือกใช้ควรดูที่ความใหม่ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนของเส้นส่วนตัวเส้นต้องขาวและสะอาดครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรานะจะให้เต๋าพักผ่อนก่อน
เออ
เราสองคนเนี่ยต้องไปจ่ายตลาดกันเพื่อจะหาเมนูที่เกี่ยวกับเส้นใหญ่เนี่ยนะ
ได้ครับ อ่า
มาทำให้ถูกใจเต๋าให้ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าทุกๆครั้งที่แบบเราจะไปทำอาหารข้างนอกพี่ต้องการแบบกำลังใจ อยากจะขอกำลังใจจากเต๋าบ้างได้ไหมคะ
อ๋อ กำลังใจอะไรอ่ะ
ยินดีครับ
ฮะก็เดี๋ยวขอกอดเต๋า
ทำอะไร อ่า
ได้
กอด
ได้ไหม
ครับได้เลย
เต๋า
เอางั้นเดี๋ยวพี่แบบหลับตาเลย
ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเต๋ากอดพี่เลยนะโอเคหลับตานะ
ได้ฮะ ได้ครับ ครับผม
เอาเลย เอายัง
ได้ครับได้ครับ
เอายังเต๋า
หนึ่งสอง โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ยา พอลุกมาแล้ว
เอาล่ะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาตามบุโกะและอาร์ตไปจ่ายตลาดกันครับกับช่วงออกครัวทัวร์ตลาด
ให้เครื่อง
เอาละครับผมสองเมนูที่เชฟบุ๊กและก็กุ๊กพี่อาร์ตนะครับผมทำมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังเดาไม่ออกว่าแต่ละจานเนี่ยฝีมือใครแต่ผมอยากจะขอแซวก่อนนะครับว่า ผมไม่กินถั่วงอกนะ <laughs> ถั่วงอกลืมเลยนะครับสองจานนี้ดูนะ นี่ก็งอกอันนี้หนักกว่าเลยนี่สอดไส้ถั่วงอกมาเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อรายการนี้ผมจะกินให้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกชิมนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมก่อนนะครับชื่อเมนูว่าเส้นใหญ่ลุยมหาสมุทรนะครับผมโอ้โห ได้ชิมแล้วครับแต่ยังไม่บอกว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวขอชิมจานนี้ก่อนนะครับผม นี่ชื่อเมนูว่า ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ ดูนะฮะว่ารสชาติจะ เป็นยังไงนะครับนี่มีโอ้โหมีแต่งหน้าสวยด้วยนะครับจานนี้ เอาละครับผมเราก็ชิมเสร็จไปแล้วนะครับทั้งสองเมนูนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องรสชาติก่อนแล้วกันนะฮะว่า จานนี้เนี่ยก็รสชาติถือว่าใช้ได้นะฮะ มีทูน่าด้วยนะครับมีถั่วงอกด้วยนะครับแล้วก็มีเส้นใหญ่ตามตามที่เราเป็นโจทย์ไว้ให้นะครับผมก็ถือว่า อุบไว้ก่อนแต่ว่ารสชาติประมาณนี้นะครับส่วน ด้านนี้ รสชาติโบราณจริงหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าก็กึ่งกึ่งโบราณนะครับแล้วก็ส่วนผสมก็ลงตัว น้ำจิ้มรสนี้นี่ใส่พริกลงไปด้วยนะฮะแล้วก็แต่อันนี้ไม่มีพริกก็อีกแบบหนึ่งคนละคนละรสชาติกันแต่ว่ามาดูซิว่า สองรสชาติเนี่ยเราจะถูกใจอันไหนมากกว่ากันนะครับแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าอร่อยทั้งคู่ครับเอาละครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเต๋าจะเลือกเมนูอะไรนะครับระหว่างก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณนะครับแล้วก็เส้นใหญ่ลุยมหาสมุทรครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราไปดูกันครับว่าสองเชฟกุ๊กคนไหนจะถูกลงโทษกับช่วงครัวแตกแขกไม่รัก
ซึ่งเมนูที่เต๋าเลือกได้แก่เมนู
เต๋าเดี๋ยวเต๋า
เฮ็ดประกันมะเร็งไว้ประมาณ
ช่วงครัวแตกแขกไม่รัก
และกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะคะช่วงครัวแตกแขกไม่รัก
เจ็บปวดที่สุดกับช่วงนี้ฮะ
แขกรับเชิญของเรานะคุณผู้ชมค่ะจะเลือกเมนูที่เขาชอบที่สุดว่าเขาชอบเมนูไหนและจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเมนูไหนที่เขาเลือก
อ่า
หนึ่งเมนูที่ไม่ถูกเลือก จะต้องถูกทำโทษโดยการเอาหน้าฟาดกับพื้นก่อนอันดับแรก
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ฮะ เอาไม่ขนาดนั้น
ต้องไปอยู่ในตู้ไมโครเวฟซึ่งไม่รู้จะโดนอะไรบ้างก็ยังไม่รู้เลย
ใช่ซึ่งหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันพูดเลยว่าตั้งแต่เปิดรายการมา
ฮะ
ฉันชนะแค่สองครั้ง <laughs> นอกนั้นฉันแพ้หมดเลยอ่ะ
เมนูของพิธีกรที่แขกรับเชิญไม่ได้เลือก จะถือว่าแพ้ และพิธีกรท่านนั้นจะต้องโดนทำโทษ โดยต้องเข้าไปในตู้ไมโครเวฟและเลือกของหนึ่งอย่างจากสามอย่าง จากนั้นคนชนะจะนำของสิ่งนั้นเทลงไปในตู้ไมโครเวฟถือเป็นอันเสร็จสิ้นการทำโทษผู้แพ้ประจำวันนั้น
ซึ่งเมนูที่เต๋าเลือกได้แก่เมนู
เต๋าเดี๋ยวเต๋า
เมนู
เต๋าเดี๋ยวเต๋า
ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ ดีใจของก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณของพี่เองเฮ้
เฮ้ยเต๋า
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ถามมาทำมาถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณหนูเป็นคนที่เก่งฉลาดและเลอมากเลยค่ะ
พี่อาร์ตมองแบบนี้
อาร์ตเรื่องแพ้เป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่จริงๆอ่ะผมชอบทั้งสองเมนูอร่อยทั้งสองเมนูแต่ว่าที่เลือกอันเนี้ยเพราะว่าอีกเมนูนึงเนี่ยเค็มเกินไป
ค่ะ เออ
รสชาติเค็มเกินไปจริงผมเป็นคนทานเค็มนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้มีใส่อะไรทางด้านของความเค็มเลยนะฮะ
เธอใส่เกลือ เธอใส่เกลือฉันจำได้
อาจจะเป็น น้ำจิ้ม
เออน้ำ
น้ำจิ้มที่เลือก
อ๋อมือมือไม่มือไม่ได้ล้าง
จิ้มเธอไหม้เปล่า น้ำจิ้มเธอไหม้
แต่ว่าน้ำจิ้มฝั่งนี้จะเป็นมีพริกเข้ามาด้วยนะรสชาติเผ็ดๆผมก็ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ เก๋ๆไก่
แต่นี่มันออกเค็มไปนิดนึง
เต๋า มีสามเมนูให้เต๋าเลือก
ครับ ครับ
ซึ่งเต๋าเลือกเมนูไหน
ยังไม่ได้เลือกเดี๋ยวผมเลือกก่อน
นึกเลยนึกเลย
เมื่อกี้คุยกับพี่อาร์ตใช่ไหมพี่
ครับ
วันที่จุดๆๆใช่ไหมครับ
บอกได้ไม่เป็นไร
เอาเป็นวันนั้นดีกว่าเลขมงคลนะครับผมเลือกเบอร์สองครับ
เออ เออเบอร์สองเบอร์สองเลือกใช่ไหม
เดี๋ยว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 
เลือกเบอร์สอง
ทำไมมดขึ้นเบอร์สองวะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเรามาดูเบอร์หนึ่งก่อนก่อนดีกว่าเต๋า
เฮ้ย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 เอามาตรงนู้น
อ่ะเปิด
โอ้โห
อะไรอ่ะ เส้นใหญ่โอ้สบายอาร์ตก๋วยเตี๋ยวราดหน้า
ทำไม
อาร์ตกลัวอะไร
ทำไมไม่เลือกเบอร์หนึ่งวะเต๋า
อ่ะเบอร์สามเบอร์สาม
มันสามมันต้องมีอะไรน่ากลัวแน่จากที่ผมดูจากปฏิกิริยาพิธีกร เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ตกใจหมดเลยอะ อาร์ตมึงไม่รอดแล้วล่ะเมนูที่สองและเมนูที่เต๋าเลือกคือ
โอ้ย
เอายัง เอาแล้วเลยเท เทเลยไอ้ตรงหัวตรงหัวกลางๆหัวหน่อย
เอ้ย
นอน
เอ้ยอะไรวะอุ้ยเอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เข้าขางไร
อาร์ตหนอนนะอาร์ต
ไม่ตอนโอ้โหเจ็บคอเลยเนี่ย
อาร์ตหนอน
ตอนแรกนึกว่าแบบมันตายแล้วไงพอมันลงมาข้างหน้ามันแบบ
อ๋อโอเคเฮ้ยเพื่อนสบายใจมั้ยไม่มีอะไร
กอดปลอบใจหน่อย
เฮ้ยไม่กูถอยด้วยกูถอยด้วย
กอดปลอบใจหน่อยใจหาย
อาร์ต
ใจหายกอดปลอบใจหน่อย
กูเตะนะเว้ย นี่ เอาล่ะนะคะแน่นอนวันนี้สนุกสนานมากค่ะอาร์ตค่ะ
สนุกอยู่คนเดียวดิ
อะไรสนุกก็น้องเต๋าเขาก็ชอบชอบไหมคะวันนี้สนุกสนานไหม
สนุกมากครับสนุกมาก
อ่าเป็นยังไงบ้างรายการเชฟบุ๊คกุ๊กอาร์ตของเราวันนี้มาร่วมรายการของเรา
ก็ โอ้สนุกตั้งแต่ต้นรายการนะครับตั้งแต่เมาส์มอยกันนะฮะแล้วก็มา
ค่ะ
ครับ
ทำอาหารได้ชิมอาหารอร่อยอร่อยด้วยนะครับแล้วก็ได้ได้ได้ทำตัวพี่ฟรี
เออ
มีความสุขหนอนเข้ารองเท้าวะเนี่ย
อีหาอีบ้า
เฮ้ยใช่ใช่
นี่เหรอ
นี่
อ่ะวันนี้สนุกสนานมากๆนะคะให้น้องเต๋านะคะฝากผลงานของเราหน่อยดีกว่าวันนี้นะคะว่าเรามีผลงานอะไรให้พวกพี่ติดตามให้แฟนคลับติดตามบ้างค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็มี <laughs> มีเพลงนะครับก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงครับผม เอ็ม วีก็ปล่อยมาแล้วก็ฝากติดตามใน
ค่ะ
YouTube แล้วก็ดาวน์โหลดกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีละครคู่ปรับสลับร่างนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็มีภาพยนตร์ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับเรื่องเลิฟสุดจิ้นฟินสุดโค่ยครับที่โรงภาพยนตร์
ค่ะ อ๋อ
เมื่อกี้บอกถึงรหัสดาวน์โหลดพูดรหัสดาวน์โหลดสักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
อ่า
ครับผมก็เข้าไปที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับหรือว่าใครที่ใช้ TrueMove นะครับกดสอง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 โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยครับ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะและแฟนๆรายการเชฟบุ๊คกุ๊กอาร์ก็ต้องขอบคุณน้องเต๋ามากๆค่ะ
อ่า ขอบคุณมากครับอ่า
ครับ
สำหรับแฟนๆรายการนะคะสามารถติดตามนะคะความเคลื่อนไหวและขอสูตรอาหารของเราได้นะคะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าที่อยู่ด้านล่างจะขึ้นเอาไว้แล้วนะคะ
โอเค เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรีนชาแนล ที วี นะครับ
ใช่แล้วค่ะและสามารถติดตามรายการเชฟบุ๊คกุ๊กอาร์ตได้ทุกวันเสาร์ สิบโมงทาง Green Channel นะคะ
ครับ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วนะ
เจอกันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ็บปวดตอนมันเข้ามาในรองเท้า นี่นะยังไม่ตาย ขอสารภาพเมื่อกี้โทรศัพท์สั่นตกใจเนี่ย เออโอ้ตายละ เต๋าเก็บด้วยเต๋าพี่ไปละ ตาย